สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของ nowshowing ค่ะ อิงก็จะมารีวิวซีรีส์ที่อิงได้ดูมาจาก Netflix นะคะ ชื่อเรื่องว่า Chilling Adventures of Sabrina ค่ะ ชื่อไทยของเรื่องนี้ค่ะ ซาบรีนาสาวน้อยต้องสาปนะคะ เป็นซีรีส์แม่มดสาววัยรุ่นนะคะ ที่อิงก็ดูมาจาก Netflix นะคะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยพัฒนามาจากเรื่อง Sabrina the Teenage Witch นะคะของบริษัทที่มีชื่อว่า Archie Comics นะคะ ซึ่งก็เป็นหนังสือการ์ตูนมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้เอามาทำเป็นแอนิเมชันเวอร์ชันการ์ตูนไปแล้ว1ครั้ง แล้วก็มีแอนิเมชันเวอร์ชันที่เป็นคนแสดงมาแล้วด้วย1ครั้งนะคะ ก็เมื่อนานมาแล้วนะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยว่า Sabrina the Teenage Witch นะคะ จนกระทั่งมาถึงซีรีส์เวอร์ชันนี้นะคะ ก็คือเริ่มฉายในปี 2018 นะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็น Chilling Adventures of Sabrina นะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ โทนของเรื่องก็จะมีความ dark dark มืดมืดหม่นหม่นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีปนความเป็นแฟนตาซีนะคะ แล้วก็ร่ายมนต์กันสนุกสนานทั้งเรื่องเลยนะคะ สำหรับเรื่องย่อนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซาบรีนาสเปลแมนนะคะ เป็นสาวน้อยลูกครึ่งแม่มดนะคะ วัย 16 ปีค่ะ ก็คือเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งแม่มดนั่นเองนะคะ ที่ถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวของแม่มดนะคะ ที่เป็นคุณป้าทั้งสองคน แล้วก็มีญาตินะคะ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกคนนึง ทั้งหมดเนี่ยเป็นแม่มดหมดเลยจากที่ถูกปลูกฝังมาในครอบครัวนะคะ ก็คือว่าเมื่อถึงอายุ 16 ปีเนี่ย เป็นเวลาที่ซาบรีนาเนี่ยจะต้องตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างในโลกมนุษย์นะคะ เพื่อที่จะลงนามเซ็นสัญญาเลือดกับจอมปีศาจนะคะ หรือว่าที่ในเรื่องเนี่ยใช้คำว่าใช้เรียกว่า Dark Lord นั่นเองค่ะ แล้วก็คือซาบรีนาเนี่ยหลังจากที่เซ็นสัญญาเลือดแล้วก็คือจะต้องยอมเดินทางเข้าสู่เส้นทางสาย dark ของแม่มดอย่างเต็มตัวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ซาบรีนานะคะ เป็นลูกครึ่งทั้งมนุษย์ทั้งแม่มดเนี่ย ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความลังเลว่าถ้าเซ็นสัญญาเลือดกับจอมปีศาจไปแล้วเนี่ยจะกลับมาหาเพื่อนๆในโลกมนุษย์ไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้ลังเลลังเลอยู่มาก แล้วระหว่างที่กำลังจะเซ็นสัญญาเลือดเนี่ย ระหว่างที่ตัดสินใจแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยนะคะ ไม่ยอมเซ็นนะคะ แล้วก็แม่มดสาวน้อยคนนี้นะคะ มีความพิเศษนะคะ ที่พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะพยายามให้คนทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งแม่มด ทั้งฝั่งมนุษย์เนี่ยเห็นว่าตัวซาบรีนาเนี่ยนะคะ สามารถสร้างสมดุลให้กับโลกมนุษย์และโลกของแม่มดได้นะคะสามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้งมนุษย์ทั้งแม่มดอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่ตัวซาบรีนาเองเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในทั้งสองโลกของเธอได้จริงๆนั่นเองค่ะหลักๆนะคะ เรื่องก็จะพูดถึง ตัวละครซาบรีนาที่เป็นแม่มดน้อยเนี่ยเป็นหลักนะคะแต่ว่าสำหรับอิงเนี่ยดูไปเรื่อยๆเนี่ยอิงรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจะมีความผสมนะคะระหว่างเรื่องกริมนะคะกับเรื่องMortal Instrument Shadow Hunter นะคะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกแนววัยรุ่นนะคะวัยรุ่นมากเลยนะคะเป็น teen age เลยแหละของอเมริกันนะคะแล้วก็จะมีความเป็นผู้หญิงมากๆเนาะก็คือเป็น feel แม่มดที่แบบก็ไม่ได้ใสจนเกินไปนะคะเริ่มจะเข้าสู่วัยสาวนะคะแล้วก็ยังคงจะมีแฟนตาซีให้ได้ดูเพลินๆอยู่นะคะแต่ว่าโทนของซีรีส์เนี่ยก็จะออกแนวแบบก็มีนัวๆเลือดสาดเหมือนกริมเหมือน Shadow Hunter นะคะประมาณนี้ จุดอื่นเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะคะก็คือการพูดถึงนะคะตัวละคร character นะคะที่หลุดออกมาจาก คัมภีร์ไบเบิลนะคะมากมายเลยนะคะในเรื่องนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งกริมและ Shadow Hunter ก็อาจจะพูดถึงเหมือนกันนะคะก็คือมีทั้ง Lilith นะคะมีทั้ง Lucifer Morningstar นะคะมีการพูดถึง The Three King of Hell นะคะ3กษัตริย์แห่งนรกนะคะในเรื่องเนี่ยเลือกมาพูด3คนค่ะก็คือ Leviathan Asmodeus แล้วก็ Beelzebub นะคะซึ่งถ้าใครที่คุ้นชินกับเรื่องราวของไบเบิลที่ว่ากันด้วยเรื่องของนรกแล้วก็ปีศาจทั้ง72ตัวอะไรแบบนี้นะคะก็จะคุ้นชื่อกับชื่อแบบ ของปีศาจของนรกอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีชื่อของ3คนนี้ปรากฏอยู่นะคะแล้วก็ใครที่เคยดู Mortal Instrument Shadow Hunter เนี่ยนะคะก็จะจำชื่อ Asmodeus ได้นะคะจาก Shadow Hunter นะคะก็จะรู้ว่าโอเคในเรื่องเนี่ยดีไซน์ให้ Asmodeus เนี่ยเป็นPrince of Hell นะคะแล้วก็เป็นพ่อของ Magnus นั่นเองนะคะแล้วก็ Lilith นะคะที่มาปรากฏในเรื่อง Sabrina นี้นะคะก็มาในบริบทที่คล้ายๆกันกับ Shadow Hunter นั่นเองค่ะก็คือว่าเป็น Lilith ที่ มีความสวามิภักดิ์ต่อจอมปีศาจนะคะหรือว่าลูซิเฟอร์เป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ในเรื่องซาบีน่านะคะก็ยังมีจุดเชื่อมต่อนะคะไปถึงเมือง Riverdale นะคะซึ่ง Riverdale เนี่ยก็เป็นซีรีส์ของ Netflix อีกเรื่องนึงเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองสมมุตินะคะที่มาจากจักรวาลเดียวกันนะคะก็คือมาจากจักรวาลเรื่องราวของ Archie Comics นี่เองนะคะก็ใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับฝั่งไบเบิลนะคะฝั่งคัมภีร์แล้วก็ นรกปีศาจอะไรของฝั่งคริสตศาสนานะคะก็น่าจะเพลิดเพลินสนุกสนานกับการได้เห็นตัวละครเหล่านี้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงตัวนักแสดงกันบ้างนะคะสำหรับการแสดงนะคะของนักแสดงหลักก็คือเคียนันชิปก้านะคะน้องน้อยคนนี้ที่รับบทเป็นซาบรีนานะคะก็คือบอกเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ การแสดงเนี่ยเอาอยู่มากจะเล่นเป็นวัยใสจะเล่นเป็นวัยซนหรือว่าแบบมาดโหดโหมดจริงจังนะคะก็ถือว่าแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะฉากที่เป็นเด็กน่ารักสดใสก็น่ารักมากส่วนฉากที่เอาจริงเอาจังร่ายมนกลายเป็นแม่มดเนี่ยก็ทำได้ดีทีเดียวนะคะส่วนพระเอกของเรื่องนี้นะคะจริงๆเนี่ยปรากฏมาอยู่2คนนะคะก็คือ ฮาวินะคะกับ Nick Scratch นะคะแต่ว่าสำหรับอิงนะอิงรู้สึกว่าคนที่ดูเหมาะกับการจะเป็นพระเอกนะคะน่าจะเป็น Nick Scratch นะคะมากกว่านะคะรับบทโดยน้องผู้ชายนะคะชื่อว่า Gavin Littlewood นั่นเองค่ะในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากนักแสดงหลัก2คนนี้ที่น่าสนใจนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีประเด็นของ LGBT ที่เห็นได้อยู่บ่อยๆจากงานของ Netflix แทบจะทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะที่เด่นๆอย่าง Sex Education อย่างเงี้ยนะคะในเรื่องนี้นะคะก็มีเช่นกันนะคะแล้วก็แปลกมากเลยที่งานจาก Netflix ที่พูดถึงประเด็น LGBT เนี่ยชอบที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวละครที่เป็นผิวสีอย่างเรื่องนี้นะคะก็พูดถึงว่าแอมโบรสเนี่ยญาติผู้พี่ของซาบรีนานะคะที่ เป็นตัวละครผิวสีเช่นกันทั้งที่ซาบรีนานี่เป็นแบบตัวละครผิวขาวผมทองนะคะแต่ว่ามีญาติมีลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็น ตัวละครผิวสีเข้มเลยแล้วก็ผมดำด้วยนะคะเป็นญาติผู้พี่ของซาบรีนาก็เป็นผู้ที่มีรสนิยมหลากหลายทางเพศในการเลือกคู่มากนะคะก็แปลกใจนิดนึงเหมือนกันที่ทาง Netflix เนี่ยจับประเด็นเรื่องของตัวละครผิวสีกับ LGBT มาคู่กันนั่นเองค่ะที่เราเห็นบ่อยๆเนาะ หลักๆนะคะในหนังเนี่ยก็คือในซีรีส์เนี่ยนะคะก็จะมีการพูดถึงประเด็นของการเติบโตของวัยรุ่นนะคะการค้นหาตัวเองนะคะการตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็ยังพูดถึงการเน้นย้ำถึงประเด็นนะคะว่าทุกคนในโลกนี้เกิดมาเป็นคนพิเศษนะคะก็ควรที่จะใช้ความพิเศษนี้นะคะสร้างสรรค์โลกให้ดีที่สุดในแบบของเรานั่นเองค่ะซึ่งก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ coming of age อะไรแบบนี้ค่ะในยุคของ อเมริกันเด็กเด็ก teen age อเมริกันที่ต้องการจะค้นหาตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะก็เหมาะที่จะดูนะคะ ซีรีส์นี่ยังไม่จบนะคะตอนนี้คืออิงดูไปจบถึงแค่ซีซั่น3นะคะเห็นว่าทาง Netflix เนี่ยก็กำลังจะผลิตซีซั่น4เร็วๆนี้นะคะใครที่ติดตามรอคอยเหมือนอิงก็อดใจรออีกนิดนึงนะคะจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ค่อนข้างดีด้วยนะคะแล้วก็นะคะ ถ้าจะให้อิงแนะนำนะคะก็อิงคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะเหมาะกับผู้ที่รักโลกเวทมนต์นะคะผู้ที่ชอบงาน dark dark งานแม่มดนะคะ แบบ film noir นิดๆนะคะแล้วก็ผู้ที่เข้าใจบริบทของปีศาจแล้วก็นรกของศาสนาคริสต์เนี่ยน่าจะค่อนข้างบันเทิงน่าจะค่อนข้างชอบเลยนะคะมีคนได้พูดไว้นะคะว่าเรื่องนี้เหมือนจะเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์ชันผู้หญิงแต่อิงรู้สึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เด็กกว่านี้ feel ของหนังอะค่ะให้ความรู้สึกว่าเด็กกว่านี้แล้วก็ตัวละครเนี่ยเป็นspecial เป็น someone จริงๆแต่ว่าซาบรีนาเนี่ยคือก็พยายามที่จะใส่ความเป็น someone มาแต่ก็ยังมีความจับต้องได้มีความใกล้มนุษย์มีความใกล้ teenage มากกว่านะคะแล้วก็โตกว่าไม่ฟรุ้งฟริ้ง เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ประมาณนั้นนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะใครที่สนใจเรื่องนี้นะคะ Chilling Adventures of Sabrina นะคะก็ลองหาดูกันได้ใน Netflix นะคะคิดว่าทุกคนที่ ชอบงานแม่มดนะคะก็น่าจะชอบกันนะคะ ใครที่มีความสนใจเรื่องดูหนังนะคะ ก็แวะเข้ามาคุยกับอิงได้ที่ Facebook Twitter ของ Better Story Podcast นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่า podcast นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ ไว้คราวหน้าอิงจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรให้ฟังติดตามได้ใน nowshowing นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ